ค่ะพี่น้อง อันนี้คือผักบุ้งแก้ว Yaisom ตัดเป็นท่อนๆแช่น้ำไว้ ว่าจะไปปลูกค่ะพี่น้องแต่ยังไม่ปลูก ยังบ่มีโอกาสค่ะ ฝนก็ตกแห้งเมื่อคืน ส่วนอันนี้หอมแย่ค่ะพี่น้อง เม็ดเขาก็หล่นลงกระถางเนาะ บางที Yaisom กะ หว่านนำเอาเม็ดแก่ๆหว่านลงกระถางนำค่ะ งอก ต้นกล้าก็หลายกระถางนี้ก็แม่นค่ะ นี่ เกิดเรื่อยๆค่ะพี่น้องหอมแย่ผักสะแงะบ้านเฮา ส่วนในกระถางนี้ก็ ว่านสีทิศดอกสีแดงค่ะพี่น้องสวยงามกำลังแตกหน่อค่ะ แตกเป็นสองต้นเป็นสามต้นทั้งต้นแม่เนาะ ด้านนี้ก็ต้นฟางต้นกล้าพริก กระพี้จันทร์ กะ ต้นกล้าพริกกะทยอยปลูกไปนำค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักชีใบเลื่อยหอมเปบ้านเฮานั่นแหละค่ะ Yaisom ก็ปลูกไว้ ส่วนด้านนี้หอมแบ่งของป้าบัวบ้านสวนค่ะย่างหนึ่งกระถางใหญ่ อันนี้ก็ผักชีใบเลื่อย ปลูกไว้พี่น้อง ผักสวนครัวเฮาเนาะบ่ต้องซื้อเขา อยากกินยามใดก็ได้ ตายแล้วก็ปลูกไม้อันนี้ก็เข็มฉัตรของบ้านไร่วังพยอม กำลังงามค่ะพี่น้อง Yaisom ก็มาโฮมๆกันนี่แหละทั้งไม้ดอกทั้งผักสวนครัวค่ะ ด้านนี้ก็ผักอีตูเกิดเองค่ะพี่น้อง เม็ดเข้าไปทั่วเลยเนาะ Yaisom เอา ต้นหอมมาปลูกนะ เม็ดผักอีตูในสวนครัวหลายค่ะ ก็มีหลากหลายพี่น้อง Yaisom ปนเปทั้ง โหระพาต้นขิงมะเขือพวง นี่ บัวดินผสม บัวดินผสม โหระพากับกิ่งปักชำค่ะพี่น้อง เดี๋ยว Yaisom สิเบิ่งพี่น้องมันคือใบเหี้ยนๆแบบนี้แท้นี่ บัวดิน มันหยังมันหลักกินเนาะบ้านนี่ น่านเห็นแล้วพี่น้อง โตใหญ่ๆเลยพุ่น ฟังดินอยู่เพิ่นกินอิ่มแล้วเนาะ โอ้ยหนอนกระทู โตดำลึดตึดเลย อ่าได้สองเลยพี่น้องสองสอง เพิ่นฝังดินเบิ่งเขาต้อง เกี้ยเกี้ยเบิ่งในดินนี่แหละพี่น้อง นั่น ได้อีกเลยพี่น้อง ได้อีกแล้วเป็นสามตัวใหญ่ๆเลยปุ้ย สะพ่อใบบัวดินผสมจังเหี่ยนเลย แทบไม่เหลือ โอ้ แบบนี้เลยเนาะเพิ่นมากิน แป๊บเดียวกระถางนี้น่าสิบ่มีค่ะที่เหลืองๆก็คือแดด แดดประมาณ สี่ห้ามื้อพู้นแหละแดด แดดแห้งเลยค่ะ แดดแล้วฝนตกบัดนี้ ด้านบนกับบอนสีรวยล้นฟ้าของป้าบัวบ้านสวนค่ะ แบล็กเมจิกมเหสวนค่ะพี่น้องเอาขึ้นมาจากซาน้อย ยานน้ำท่วมเนาะหน้าฝน แต่ก่อนปลูกผักกาดซ้อยนอนก็มีค่ะพี่น้องเกิดเองจากเมล็ดพันธุ์ Yaisom หล่นเนาะ แล้วก็ พี่น้องด้านบนดอกข้าวพรรษาสีชมพูของป้าบัวบ้านสวน Yaisom แยกเป็นสองแล้วค่ะ ถุงดำหนึ่งกระถางหนึ่ง พามาเบิ่งด้านนี้บัดนี้ ด้านหน้าค่ะ Yaisom ปลูกเลยต้นมะละกอฮอลแลนด์หกต้น ต้นพริกอันนี้ก็ปลูกมื้อนี้แหละค่ะ สิบต้น สิบสิบหลุมบ่แม่นสิบต้นเนาะบางบางหลุมก็เป็นสองต้นแบบนี้ Yaisom ก็ปลูกไปค่ะพี่น้อง สวนครัว หน้าบ้านหลังบ้าน บ่สำคัญแล้วพี่น้องสมัยนี้ปลูกหน้าบ้านหลังบ้านต้นหยังก็ปลูกไปเออ ไม่เหมือนสมัยโบราณค่ะพี่น้องส่วน อันนี้ก็คือรางเงินของป้าบัวบ้านสวนค่ะปลูกหน้าบ้านเหมือนกันค่ะ